But the Christmas tree still look good.
Yeah.
<laughs> ก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเลย <laughs>
Der Blick war eben unbezahlt.
No.
Hast du die Kartoffeln?
มาแล้ว อุ้ย โอ้ย Daddy Oh no.
Ja, alles gut.
Alles good. โอเค โอ้ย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 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปฉลองคริสต์มาสย้อนหลังที่บ้านโอม่า เพราะว่าโอม่าเขาก็รอพวกเรากลับมาจากเมืองไทยนะคะ จริงๆก็กลับมาถึงได้อาทิตย์นิดๆแล้วแหละ แต่ว่าอ่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเราก็เหนื่อยกันนะคะ ก็อยากพักอยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหน ก็เลยเลื่อนโอม่ามาเป็นเสาร์นี้ คริสต์มาสเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญมากๆของครอบครัวที่นี่นะคะ เป็นแบบวันครอบครัวที่เราจะไปเจอไปฉลองกัน โอม่ากับโอป้าเขาก็เลยรอพวกเรา แล้วเขาก็มีของขวัญคริสต์มาสจะให้ฟินลี่ด้วย แล้วก็พวกเราด้วยแหละค่ะ พวกเราก็ต้องมีของขวัญไปแลกกับเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ดีใจมากๆนะคะ อยากจะมาแชร์ก็จริงๆแล้วเมื่อวานซืนเนี่ย เราก็ผ่านกฎการสร้างรายได้ของ YouTube ก็ทำช่องมาหนึ่งปีพอดีกับอีก สองสาม วันนะนะคะ แล้วก็เพิ่งจะผ่านกฎดีใจดีใจมาก จริงๆมันก็เป็นเพิ่งเป็นการเริ่มต้นนะคะ ที่สำหรับการทำช่องแต่เราเหมือนกับว่า เอ้ย เราประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วที่เราผ่านกฎสักที รอมาตั้งหนึ่งปีนะคะ ฝากทุกคนนะคะช่วย support ต่อไปนะคะ
Gleich
ดูท่าทางจะมีเด็กง่วงหนึ่งอัตรา Are you sleepy? Yeah. You wanna sleep in the car first? นอนนอนในรถก่อนไหม โอเค ไม่นอน ไม่อยากนอนก็ไม่ต้องนอนนะคะอ่าฮะบ้านโอม่าเขาก็อยู่ห่างจากบ้านเราขับรถก็ประมาณแบบ หกเจ็ด นาทีเองนะคะ ซึ่งโอม่าเนี่ยเขาก็เคยเดินจากบ้านเขามาบ้านเราด้วย เห็นโอม่าบอกเดินใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ ก็ไม่เดินนะคะ Fighting fighting บอกว่าจะไม่หลับนะคะ แต่มันทนไม่ไหว ขึ้นรถเป็นอันต้องหลับทุกทีเลย ก็ตั้งแต่เลิกเต้านะคะ ฟินลี่ก็ไม่ยอมนอนกลางวันเลย คือเราก็ไม่รู้จะกล่อมเขานอนยังไง เพราะว่าปกติเวลาพาเขาเข้านอนเขาก็จะดูดเต้าแล้วหลับไป แต่ตั้งแต่เลิกเต้าเนี่ยนอนยากมากแล้วกลางวันก็ไม่นอนเลย แต่พอขึ้นรถทีไรเนี่ยหลับทุกที ถึงแล้วค่ะบ้านโอมานะคะ She not wake up?
No, not at all.
<laughs> หลับลึกมาก นี่บ้านโอมาก็เป็นนักสะสมนะคะ โอมาเขาก็จะแบบมีสะสมของเยอะมาก เพราะว่าที่นี่เป็นแบบ board game lover นะคะ จะสะสมบอร์ดเกมเยอะมาก มีรูปฟิลลี่ มีรูป daddy มี daddy อืม อันนี้นะคะ ที่สะสมบอร์ดเกม ก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเลย ในห้องใต้หลังคามีอีกแบบเยอะมาก รวมๆแล้วมีประมาณ สามพัน กว่าบอร์ดเกมนะคะ มีทุกเกม
Warte mal. Ja, Loading.
But the Christmas tree still look good.
Yeah.
Ja, ist okay.
<laughs>
Jetzt sind wir bei Disney, warte mal. Aber ich habe gedacht,
ของ ขวัญนะ คะ อืม ว้าว
ja, so. Da, Skylink? Nö.
ของฟิ ลลี่เต็มเล ย อ๋อ
Ja. Check, Cache. Da oben nochmal Skylink oder Sky? Muss nur Sky stehen, oder was?
ดูนะคะ หลับลึกมากๆ โอ้โห
Ja, Katharina hat geschrieben,
Aber auch aber äh, wieso ist hier kein Sky?
นี่ วันนี้โอมา ทำซูชิให้ ด้วย นะคะ
Geh mal runter auf Apps. Äh, warte mal. Ich habe eben Disney Loading gemacht hier.
Fürs Knie, so ein, so ein, so ein Band, was das so stabilisiert, gekauft. Das habe ich dann auch.
Da macht ja jedes Mal
ตอนนี้ก็รอให้ฟินลี่ ตื่นก่อนนะคะ เพราะว่าตาม plan แล้วเนี่ย โอมาเขาจะให้ฟินลี่แกะของขวัญก่อนแล้วถึงจะทานข้าวกัน แต่ ว่า
Hm.
Der Blick war eben unbeschreiblich.
ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ล่ะ เป็น ทานข้าวก่อนแล้วค่อยมาแกะของ
No, not wake up.
She looked at me like,
ขวัญ
Nichts kapiert. Hat sie nichts kapiert.
I
Noch ein bisschen schlafen.
ตื่นแล้วเหรอคะ
Noch ein bisschen schlafen.
Komm, wir ziehen mal die Jacke aus, es ist warm.
Uh-oh. <laughs> Keep sleeping. Ah.
Hm?
Chris.
Hm, was denn?
Katzen.
Kratzen, ja, kratz dich mal, ne?
You.
Juckt? Hm? Ja.
Was hast du denn ein
ฟิลลี่หิวไหมคะ
Hm?
Dann.
หิวไหมลูก
Hm?
Wow. So.
Magst du auf den Arm kommen? Ja, komm mal.
Ich muss erstmal auffangen.
Ja.
So.
So, jetzt noch die Pommes
หิวไหมคะ
Hm?
Und, ähm,
Guck mal, was da ist. Was ist denn das? Guck mal. Oh, Sushi gibt's auch, siehst du? Hat Oma gemacht. Hier was zu trinken. Komm, trink mal einen Schluck, mein Schatzi. Hm?
Dip, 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 Ketchup. Oh. <laughs> Jetzt. <laughs> Was hat das gemacht?
Hm.
Hier ist auch Gemüse. Guck mal, magst du Gemüse? Brokkoli? Ja. Und Hetz. Ich hab's mal nicht gemischt. Ich hab's mal.
Mmh, guck mal. Aber erst pusten ist heiß, heiß, ne?
Guck mal.
Heiß.
Mama pusten.
Ja, die Mama macht das, ne?
เออเดี๋ยวหมอมีเป่าให้
Soll ich dir auch Gemüse geben?
Ja, bitte.
คริสต์มาสทุกปีนะคะ โอม่าเขาก็จะ ทำอาหาร เหมือนเดิม ก็คือ
Mm, keine Paprika.
Oh, thank you.
มีแบบเป็นสเต็กหมู กับ ไก่
Oh, echt.
Oma called a turkey.
งวงนะคะ ของดิฉันก็จะเลือกเป็นสเต็ก หมูนะคะ แล้วก็ top ด้วย ครีมกับ
Turkey. Also feines Schlafen.
Stimmt. Ja,
ชีส
Ja.
alle da, ne? Gleich
Mhm, darüber hatte ich nachgedacht.
Alle da. Oh, mein Auto.
Ja.
Dein Auto, ne?
Ja.
Mhm.
<laughs> Ein Auto.
Mhm.
Ein
Mhm.
Mhm.
Auto.
Mhm.
Nee, was wird überhaupt die?
Ah,
Ja.
Delicious.
delicious. Das ist so
Wir haben es am
<laughs>
schön.
Donnerstag gehört, ist durch die Wohnung, das ganz laut.
Delicious.
Ja.
Delicious.
Mhm. Manchmal sagt sie auch, so lecker.
What is this called?
Haben.
Hm?
Mhm.
What is this called?
Ähm,
It's um, Herzogin Kartoffeln. It's like, um, was, uh, Krokette in English?
It's actually a little bit like a like fries. It's not a big
Mm.
ja, uh, Potatoes, but
difference. Ich weiß nicht, ob es für Krokette überhaupt eine, eine Übersetzung Heiß, heiß noch, ne?
Ja, englisches Wort, gell?
Gleich. Ja? Jetzt erstmal die Pommes.
What are you eating?
Vielleicht nochmal ange angelegt?
Kann eigentlich nicht sein, ne?
Kann eigentlich nicht sein, weil wir sind ja, waren ja drin.
What are you Pretzel เหรอกิน pretzel เหรอคะ แล้ว dip กับอะไร
Ja, die, die schwächen ein bisschen. Der eine oder andere Knopf will nicht mehr so.
Dip dip ด้วย Honey, noch mehr is mean again,
Fernbedienung schwächelt ein bisschen, ja. Ach, das, ich hab's jetzt zugekriegt.
Ja, ja.
Hm?
again, right?
Noch mehr means more.
More, more.
More.
Mm. Oh, again is I mine.
Yes.
Ja, ja.
<laughs> It is.
I mine.
Yes.
Einmal.
<laughs> Because when she plays something, yeah, when she plays something, she's always I mine, I mine.
Ist one more time, einmal. One more time.
Yes.
<laughs>
We would say noch einmal.
Yeah.
Uh, knock on my.
But, but she says einmal.
Just einmal is just once more, and she means here again, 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 and again.
Uh huh. Yeah, yeah, yeah.
Gemacht?
Uh.
Lecker.
Oh, schon geht's los.
<laughs> Not even in the mouth yet. Mm.
Lecker?
Strawberry.
Wie schmeckt das?
Lecker.
Lecker?
Ja.
Oh.
Oh, oh no.
Oh. Hier. Nichts passiert. Komm.
อร่อยไหมคะ
Ich habe mit meinem Bayern-Kumpel geguckt.
Lecker.
Jedes Mal auf.
อร่อย
อย่าให้ หก นะ ตักดีๆ เดี๋ยวชุด เปื้อน นะรู้ ไหม
Und der Kimmich. Der Kimmich ist auch immer auf dem Kicker, weil der Kimmich immer alles macht.
Ja, ja, ja.
Das stimmt ja auch.
Aber der ist ja auch oft einfach gut, ne?
Und dann schießt er. Er ist oft einfach gut.
Also
Er hat das Tor dann geschossen, aus dem Nichts, sag ich mal, und zwar voll Knaller.
โอ้ อร่อยมากเลย ใช่ ไหมคะ
ja, ja, ja.
Aber er schießt jede Ecke.
มุมโปรดของฟินลี่นะคะ ชอบมาเล่นตรงนี้มาก เป็นบ้านตุ๊กตาของ สะสม ของโอ ม่านะคะ
Ja, ich muss ja Kimmich Spiel.
Ja, ja.
ดูน่ารักมากเลย
แล้วก็หลง
นี่ซูชิเราซื้อให้โอม่าคราวก่อนปีที่แล้ว
แล้วก็
อ่ามีเค้กด้วยโอ้มีพรมตรงนี้ด้วยน่ารักไหมคะ
Ja.
ฟินลี่เล่นอะไร คะ ฮะฟินลี่เล่นอะไรอะลูก
Ja, egal gegen wen. Ja, die Nachbar ist dann umso.
หืม
Grundlage ist ja, wenn du Karte bestellen willst, dann musst du Karte für, sobald es geht, für, für Mai bestellen jetzt oder irgendwas.
ดูนางเล่น
Und da weißt du ja nicht immer, an welchem der Quartal ist.
ชอบมาก นะคะสนุกมากเล่นตรงนี้มุม โปรด เลย อ๋อ
Und deswegen ist es wohl auch oft so, dass Leute dann Karte haben, aber gar nicht können. Und die wollen dann tauschen. Oder einer wird kurz vorher krank und da war jetzt für Montag, die waren dann schon weg, waren auch noch, noch Karte für München. Und da geht wohl kurz vor Schluss, dreht sich das Rad nochmal gewaltig.
Ja, das Ding ist halt bei mir, dass ich dann auch.
โอ้
Oh, guck mal da.
Which one is your อันไหน ของฟิล ลี่ อ่า <laughs> yeah นี
Oh, wo sind deine Geschenke? Das, ja. Und wo steht noch Finley drauf? Wo steht noch Finley drauf?
่ ต้นคริสต์มาสก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ เพราะ ว่า จริงๆเขาจะต้องทิ้งกันตั้งแต่ต้นเดือนมก ราแล้ว แต่ โอ มาเขา เก็บไว้ รอ เรา โอ้ยมีอันนี้ด้วยน่ารัก It's so cute you have
Guck mal, was ist denn da drauf auf den Geschenken? Die Elsa. Überall, wo die Elsa drauf ist, ist auch dein Geschenk, ne? Ist auch nochmal auf Toilette.
Ah, from, from, from London.
<laughs> from London, yeah.
Jetzt kommt der Dodan, dann darfst du auspacken. Mehr?
ฟิลลี่ดูของฟิลลี่มีตั้งหลายชิ้นน่ะ Yeah.
อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยเอาแกะแล้วแกะแล้ว
Das ist Mama und Mama und Daddy und Finley.
โอ้ Oh, this for us.
Und das ist für Tommy. Wer ist denn der Tommy? Der Daddy, ne? Der ist auf Toilette.
นี่ของขวัญแค่ของเราสามคนนะคะ มีเยอะมาก ก็ธรรมเนียมของ ครอบครัว สามีนะ คะ เขาก็ จะแบบ ชอบให้ ของขวัญกันหลายๆ ชิ้นนะ ไม่ ได้ให้แค่ชิ้นเดียวทั้งของ
Willst du das Eis mal weglegen? Dann kannst du besser auspacken. Komm her, ich nehme mal. Oh, was ist denn das?
Huh, da war noch Wasser.
ขวัญวันเกิดของขวัญคริสต์มาสนะคะ จะต้องมีแบบของขวัญชิ้นหลักชิ้นหนึ่งแล้วก็ของขวัญย่อยๆเล็กๆน้อยๆอีกสี่ห้าชิ้นนะคะ คือแบบว่าจะให้กันหลายๆชิ้นตลอดของขวัญ ไม่มี ไม่ไม่ไม่เคยได้ของขวัญชิ้นเดียวนะคะ ธรรมเนียมที่นี่ จ้า
Was ist das? Ein Einkaufswagen, ne?
Such das mal ein.
อันนี้อะไรฟิลลี่
Oh, erstmal.
Hier ist der Löffel.
วะ
<laughs> The
Ja.
อุ้ย
spoon is missing.
Mach erstmal Ordnung, ja.
อุ้ย
Soll ich mal auspacken? Ja?
Hier, mach mal auf.
ว้าว ว้าว
Wow.
ว้าว
Sich rausholen?
โอ้โห
Da drin.
Mommy has to borrow for little sometime.
Yes.
<laughs>
Oh, Special System.
Yeah.
Ja,
Ja.
just the wrong direction.
Yeah. Oh.
Oh.
<laughs>
Und da?
Die musst du auch noch.
ดูนะ คะเขามี detail
Yeah.
Oh, guck.
forty here, forty miniatures.
Ist ein Einkaufen, ne? Ein Einkaufskorb, ne?
Wow, all the all the products.
Yes.
Oh.
So many things.
Guck, da eine Prinzenrolle.
Uh, uh, lecker.
Rein.
Ja, gleich in Einkaufswagen. Oh, muss man erst
Ja, wir müssen erst zusammenbauen, warte.
Uh,
zusammenbauen.
Ich hab gedacht, hoffentlich ist es nicht zu klein, aber es ist überhaupt nicht zu klein.
Das ist eigentlich recht groß, ne?
Nein, nein, nein.
Warte, warte.
Hier, warte mal. Oh,
uh,
Da sind noch welche, die sind, glaube ich, eigentlich.
Landliebe. Vanillemilch.
oh.
Oh, guck, nochmal Torte, ne?
Warte mal.
Der Opa hilft auch mit, ne?
Wow, ฟิล ลี่ไป Lidl กับ มามี
Ja, klar.
Kannst du schieben.
Bitte schön. Guck mal, Finlay, noch in deinen Wagen.
Und hier einmal Torte.
Oh, all in one.
Und hier, guck mal, Piccolinos, kleine Pizza.
Oh, Pizza.
Ne?
Wichtigste.
So, Schieber, hier, guck, da.
Der Löffel, nein.
Oh nein, oh nein, oh nein.
Warte mal, wir legen mal gleich mal. So, so.
Auf, Schieber.
Nein, Professor.
Mit Beine ein bisschen runter machen.
Der, der, es ist der, der Schiedsrichter-Professor von
Oh je. Die ist
Oh, gehst du
Sky.
auch, die ist auch, also wenn ich die höre, da denke ich
shopping?
Bye bye.
mir immer,
<laughs>
Ja.
äh, wow.
Ah, das ist wieder sowas oben.
Wow.
Wow. Was ist denn da drin?
ว้าวไอ้ฟิลลี่หันทางนี้นะ เออ โอเค
Das ist lustig, in Thailand haben wir, habe ich mit ihr immer gespielt. Einka äh, also ich habe sie dann so in, in dem Safari World und so habe ich, sie, hab ich sie Sachen selbst bezahlen lassen und habe sie auch mit
มามาไม่ช่วยอ่ะ โอ้
Ah.
der Kreditkarte im Supermarkt bezahlen lassen.
more product <laughs> อัน นี้ <laughs> ว้
Also hingegangen, hat die Kreditkarte hingesteckt. Ne? Wow.
Oh, more.
าว ว้าว
Guck mal, ein Korb hier.
Alles in den Wagen.
Guck, guck, Pille.
Ui, ich glaub, weiß nicht, ob der Wagen da reicht. Gut, dass ein Köpfchen noch dabei ist.
Pille, guck mal, guck mal.
Oh yeah, you can put here.
Tolle Rolle.
Yeah.
Und dann, äh,
Oh.
Ja.
und dann hat sie tatsächlich gelernt, ist das, ne?
Oh yeah, you have the cashier.
Cashier.
Yeah.
Wow. Oh, I I think this is work with the barcode, no?
I think so.
Ja.
Yeah. Wow. You there, cup?
Und hier, guck mal da, Kreditkarte. Wo ist der Barcode? Da, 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 das ist der Barcode.
Ja.
Oh.
Oh, gell?
Ja, packst du der Mama ihre Sachen aus?
Geht wieder los.
Das ist selbst.
Der Mama ihr.
Oh, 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 oh.
Weißt du, was es ist?
<laughs> I think it's not
Ja, zum Zusammenbauen.
Yeah.
Genau.
too hard <laughs> to build.
Nein, nicht nur das, das ist ein, ein japanisches Puppenhaus. Ich habe gedacht, so, das ist so, das musst du ein bisschen zusammenstecken und das war's.
Ja.
Und dann kam es an, haben wir reingeguckt und da so, ach du liebe Zeit.
อ่ะฟิลลี่แกะอันนั้นอีกแล้ว
<laughs> Für die
Ja, da sind Schritte.
Äh, wow.
Fläche?
Now she's so professional with uh, unwrapping. Oh yeah, we got the album. Yeah.
Ja.
Ja.
You want a whiskey as well, honey?
No, thank you.
Ja.
But you want another
Ah, guck mal mit der Mama.
Oh, wow.
Radler? You want another Radler?
No, thank you.
Ja.
Wow.
Also jetzt in Weihnachten gibt es Lagavulin.
Oh.
Oh ja.
Ich will mm, mm,
Oh, so cute.
Das ist jetzt ja auch was ganz besonders Edles, ja.
Das, ja. Ja, ja, ja.
Wow.
Sigrid, du?
อ่าฟินี่ ใครคะฟิลลี่นี่ใคร
Oder? Oder?
Ich aber
ฟิล ลี
Was du?
auch helfen, Mensch.
่
Oder?
Oh, nice.
Ah, nee, der, der nimmt, der nimmt.
อ๋อ yeah โอ้มามีหน้าอืดมากอ่ะอ่ะอ่ะไม่เอาตรงนี้เลยอ๋ออ๋อ <laughs> ฟิล ลี่แกะ ของ ขวัญให้หมามีหมด เลยนะ คะ
Vielleicht ist es nicht ganz richtig in der Reihenfolge, aber, aber ungefähr.
Alles gut.
เอ้ยหมามีไม่ต้อง แกะ เอง Oh,
Also ich bin sehr gespannt. Ihr werdet es irgendwann sehen.
Ja, ja, wir äh, werden es irgendwann sehen.
so cute.
Was werden wir irgendwann sehen? Also das Haus irgendwann, ja, ja.
Das Puppenhaus.
Oh, wow.
Ich dachte jetzt, du warst eben noch beim Buch, deswegen.
Nein, nein.
Äh,
Das Puppenhaus, Billy.
äh.
โอ้ โอ มาเขามีรูปแบบ Yeah.
Ja, danke schön.
Oh, ฟิลลี่ so cute.
<laughs> Da ist weiter auf.
Oh yeah, that's my that's mommy. <laughs> Thank you.
Komm her, du kannst Papa helfen beim Auspacken.
<laughs> Yeah.
Komm, auf. Ja, komm her, mein Schatz.
Ja.
Auf, helf mal dem Papa.
Yeah.
Jetzt doch der Auspackmann.
Na, auf, komm.
Und hier?
Wow, this is really nice. Thank you so much.
Oh yeah.
Legst du hin, komm.
Yeah, so cute.
Pack's für den Papa aus, ne? Das ist Papa sein Geschenk, aber du darfst auspacken, okay?
Uh,
Wow.
เราก็ซื้อเซตซูชิ ถุงเท้า ให้ โอมา นะคะ เพราะว่าโอมาเขาชอบของแบบ น่ารักกุ๊กกิ๊ก แบบว่า เก๋ๆ แล้วตอนนี้เขาชอบซูชิมากด้วย
Ah, ich habe noch eins. Hihi. Oh, ey, das neunundsechzig Euro ja noch gut bei, muss man sagen.
แกะของ ขวัญเสร็จแล้วก็มาดูบอลต่อนะคะ เพราะวันนี้ ทีมแดด ดี้แฟ รงก์เฟิร์ต แข่งกับ บาเยิร์น มิวนิก
Ja, neunundsechzig Euro ist äh, absolut fairer Preis für, für den.
Ja.
เฟล ลี่เล่น อะไร คะ ที่บ้านโอมาก็จะมีของเล่นเยอะมาก เพราะว่าโอมาเนี่ยเก็บของเก่งมาก เก็บของเล่นตั้งแต่รุ่นแดดดี้มาจนถึงทุกวันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็ใช้ได้อยู่เลย แล้วก็โอมามีหลานฝั่งของพี่สาวโทมัสนะคะ อีกสามคน ก็จะมีของเล่นแบบสะสมมาเรื่อยๆ เพราะว่าหลานเขาคนโตก็อายุสิบห้าแล้ว ของเล่นทุกชิ้นยังอยู่ในสภาพดีเล่นได้หมดเลย แล้วก็โอมาเนี่ยสามารถเล่นกับฟินลี่ได้ทั้งวันเล่นได้ตลอดเวลาเลย ฟินลี่ก็จะติดเล่นกับโอมามากนะคะ เพราะว่าโอมาจะเล่นตามใจฟินลี่ทุกอย่างไม่ว่าฟินลี่อยากเล่นอะไร
Also da kann ich nicht sagen.
Ich mache jetzt das Aquarium. Achtung.
I think it wrong side.
Oh, ja, ja, ja.
Yeah. <laughs> มาฉลองคริสต์มาสที่บ้านโอมาวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้หลักๆก็คือการมาได้เจอกันทานข้าวด้วยกัน แล้วก็แลกของขวัญกันนะคะ
Oh, ein weißer Fisch. Ein weißer Fisch.
ไปแล้วกลับแล้ว แล้วก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย